ครับก็สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับเนื้อหานี้ก็เป็นในส่วนของรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับในส่วนของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับเนื้อหาก็จะต่อจากเรื่องที่เรียนนะครับในส่วนของตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของพัฒนาการด้านสังคมนะครับทีนี้ที่กล่าวถึงก็คือในเรื่องของระบบศักดินานะครับกรุงกรุงเทพเองก็ยังมีวิถีชีวิตหรือความเป็นอยู่ทางด้านสังคมเนี่ยคล้ายคลึงกับในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเพราะคนส่วนใหญ่ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับบางส่วนก็ยังทันยังได้เห็นความรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยา นะครับทีนี้มาพูดถึงระบบศักดินานะครับเดิมระบบศักดินาเนี่ยก็จะเป็นการถือครองที่ดินเป็นจำนวนไร่จริงๆแต่พอระยะเวลาผ่านไปประชากรเพิ่มมากขึ้นการมอบที่ดินเหล่านี้มันไม่สามารถให้ได้ทุกคนนะครับเพราะนั้นระบบศักดินาก็เลยมีการเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนไปในลักษณะของ การที่จำนวนศักดินาเป็นตัวกำหนดระบบกำหนดสิทธิหน้าที่และแบ่งฐานะความรับผิดชอบของคนในสังคมนะครับยิ่งเป็นชนชั้นที่สูงศักดินาก็มากนะครับถ้าเป็นชนชั้นล่างศักดินาก็น้อยลงไปนะครับและในเมื่อกำหนดสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบแล้วบทลงโทษเองก็ยังเกี่ยวข้องกับในเรื่องของระบบศักดินาด้วยนะครับ ถัดมาในด้านพัฒนาการด้านสังคมของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับถ้าภาพที่เราเห็นนะสูงสุดก็คือพระมหากษัตริย์ลงมาพระราชวงศ์ขุนนางไพร่ทาสและที่แยกออกมาก็คือพระภิกษุสงฆ์นะครับทีนี้ในส่วนตอนนี้จะพูดถึงแค่ชนชั้นเบื้องบนก็คือด้านบนก่อนก็คือองค์มหากษัตริย์พระราชวงศ์และขุนนางก็คือชนชั้นที่ปกครองผู้อื่นนะครับกับชนชั้นที่ถูกปกครองก็คือไพร่และทาสนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มที่ชนชั้นแรกนะครับในส่วนขององค์พระมหากษัตริย์นะครับพระองค์จะทรงไม่มีศักดินาทรงเป็นเจ้าชีวิตเจ้าแผ่นดินนะครับคติความเชื่อเกี่ยวกับองค์พระมหากษัตริย์ของบ้านเราเนี่ยก็จะเชื่อในเรื่องคติแรกก็คือการเป็นสมมุติเทพตามศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับในเรื่องของการที่พระองค์ทรงเป็นพระนารายณ์อวตารมาเกิดนะครับสองธรรมราชาอันนี้ก็ความตามความเชื่อของศาสนาพุทธนะครับ ถัดมาในส่วนของพระราชวงศ์นะครับก็จะมีสอง ตำแหน่งนะครับตำแหน่งแรกคือสกุลยศยศที่ได้โดยการเกิดมีสามตำแหน่งหลักๆก็คือเจ้าฟ้าสองพระองค์เจ้าสามหม่อมเจ้าและอิสริยยศนะครับเป็นยศที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสถาปนาหรือแต่งตั้งให้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการ ดูแลในเรื่องของระบบราชการในอดีตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสังกัดกรมพระยากรมพระกรมหลวงกรมขุนและกรมหมื่นนะครับ ถัดมาในส่วนพระราชวงศ์ลำดับถัดมาที่มีศักดินามากที่สุดก็คือองค์พระมหาปุราชหรือในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็จะเรียกกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับลำดับถัดๆไปก็ตั้งแต่ สี่หมื่น จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ในส่วนของขุนนางขุนนางก็แบ่งเป็นสองประเภทนะครับขุนนางที่กษัตริย์แต่งตั้งก็จะมีศักดินาตั้งแต่สี่ร้อยถึง หนึ่งหมื่น ขึ้นไปนะครับถ้านักเรียนเคยดูหนังย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์ต่างๆนักเรียนอาจจะได้เคยได้ยินว่าพญานาหมื่นนะครับก็แปลว่าขุนนางคนนี้มีศักดินาสูงสุดนั่นเองนะครับสองเป็นขุนนางที่แต่งตั้งกันเองนะครับก็จะมีศักดินาตั้งแต่สี่ร้อยจนถึงยี่สิบห้านะครับขุนนางที่มีศักดินาตั้งแต่สี่ร้อยไร่ขึ้นไปลูกหลานก็จะไม่ถูกเกณฑ์แรงงานนะครับ ถัดมาในส่วนของขุนนางเนี่ยก็จะมีบรรดาศักดิ์นะครับขุนนางเองก็จะมีบรรดาศักดิ์ในเรื่องของลำดับชั้นในขุนนางเอง สูงสุดก็คือเจ้าพระยารองลงมาคือพระยารองถัดมาก็คือพระหรือเจ้าหมื่น ส่วนเจ้าหมื่นเนี่ยจะเป็นตำแหน่งใกล้ชิดองค์พระมหากษัตริย์หรือพวกมหาดเล็กนั่นเอง สี่คือหลวง ห้าขุน หกหมื่นเจ็ดพัน แปดนายหรือหมู่นะครับ และในบางราชการบางยุคบางสมัย ก็จะมีตำแหน่งพิเศษนะครับ ก็คือสมเด็จเจ้าพระยาเป็นบรรดาศักดิ์พิเศษนะที่จะแต่งตั้งขึ้นในบางราชการ นะครับ ก็เดี๋ยวครูคงทิ้งท้ายไว้แค่นี้ และตอนถัดไปเรามาเข้าสู่ในเรื่องของชนชั้นที่ถูกปกครองในชนชั้นแรกนะครับ ครูก็หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยยังไงก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ